ถ้อยคำที่กล่าวทักทายหลานชายของนางสาวเกษราพานิชผู้เป็นป้าที่พยายามพูดข้างหูเป็นการกระตุ้นให้หลานชายรู้สึกตัวตลอดเวลาและยังเป็นการส่งเสียงให้หลานชายได้รับรู้ว่ามีป้าอยู่เคียงข้างไม่ได้ห่างไปไหน นางสาวเกษราเล่าว่านายจุนวานิชวรดิตพิทักษ์หรือน้องพีหลานชายวัย 19 ปีประสบอุบัติเหตุตกจากรถจักรยานยนต์ระหว่างเดินทางไปโรงเรียนเพื่อส่งการบ้านก่อนที่จะจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จังหวัดนนทบุรีทำให้กลายเป็นเจ้าชายนิทราไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้
หนูจะไอใช่ไหมล่ะหนูไอไม่ออกใช่ไหม
น้องพีอายุได้เพียง 19 ปีเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่า 1 ปีเต็มแล้วทำให้น้องไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ต้องนอนอยู่กับที่กลายเป็นเจ้าชายนิทราภาระทั้งหมดจึงตกไปอยู่ที่ป้าเพียงคนเดียวแต่ซ้ำร้ายกว่านั้นค่ะป้าเองก็สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกจึงทำให้การดูแลน้องพีแต่ละครั้งต้องเป็นไปด้วยความยากลำบาก นางสาวเกษราพานิชอายุ 42 ปีผู้เป็นป้าแม้จะมีร่างกายไม่สมประกอบป่วยเป็นอัมพฤกษ์ด้านขวามาตั้งแต่กำเนิดแต่ด้วยความรักที่มีต่อหลานชายเพียงคนเดียวจึงเลี้ยงน้องพีมาตั้งแต่เล็กและทำหน้าที่แม่ทดแทนผู้เป็นแม่แท้ๆที่แยกทางกับพ่อของน้องพีนางสาวเกษราเล่าว่าก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุน้องพีเป็นเด็กเรียนดีและขยันมักจะหางานพิเศษทำเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายภายในบ้าน
ไม่เกเรนะคะเลิกเรียนกลับมาเขาก็อยู่ในบ้านไม่ไปไหน เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยวันศุกร์เงี้ยเขาก็ไปกับบ้านเพื่อนไปช่วยตัดกระดาษ ช่วยตัดกระดาษที่เอามาทำ เขาก็ไปทำเขา หารายได้พิเศษ ช่วยตัวเอง หลังเลิกเรียนเขาก็ไปทำงานที่หมู่บ้านหงประยูน ทำเกี่ยวกับบัญชีเขาชอบทำบัญชี ก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆค่ะ นะ เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว เหนื่อยต้องอดทนรอให้เขา กลับมาเหมือนเดิม ใช่ค่ะ ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์ให้น้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ขณะเดียวกันนายกเทศมนตรีเทศบาลบางบัวทองซึ่งเดินทางเข้าเยี่ยมอาการน้องพีบอกว่าคอยช่วยเหลือตั้งแต่วันที่น้องพีประสบอุบัติเหตุตกจากรถจักรยานยนต์จนศีรษะกระแทกกับถนนและกลายเป็นเจ้าชายนิทราและให้การช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยการให้บริการรถรับส่งผู้ป่วยเมื่อถึงเวลาต้องไปโรงพยาบาล
ไม่มีการตอบสนอง แต่พวกเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ แม้กระทั่งคุณหมออนุญาตให้ออกโรงพยาบาลได้นะครับ ก็มาพักฟื้นที่เอื้ออาทรนะครับ เราก็ตามไปเยี่ยมนะครับ ตามไปเยี่ยมตลอดนะครับ แล้วก็ฝากนะครับคนที่ในเอื้ออาทรช่วยดูแลด้วย ก็คือปัญหาพวกนี้ก็คือต้องใช้เงิน ก็รายได้เขาก็น้อยอยู่แล้ว
ด้วยฐานะทางบ้านที่ยากจน อาชีพพนักงานรับส่งเอกสารของพ่อน้องพีทำให้ครอบครัวไม่มีเงินมากพอที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษา ผู้เป็นป้าจึงช่วยหารายได้อีกทาง ด้วยการบรรจุทองคำเปลว ซึ่งเป็นงานของผู้พิการที่สามารถทำได้อยู่กับบ้าน แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาน้องพีได้แม้ขณะนี้น้องพีจะนอนเป็นเจ้าชายนิทราที่ไม่สามารถรับรู้ได้เหมือนเช่นเคย แต่ผู้เป็นป้ากลับไม่ย่อท้อ ยังคงรอปาฏิหาริย์หวังให้หลานชายหายป่วยกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้เช่นเดิม ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพ สุพิชยาจัญญารัตน์ ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้าน รายงาน
มาอยู่กับบ้านยาย